สวัสดีค่ะ พวกเรา The Glass Girl ค่ะ นี่ค่ะ
แพรวค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูหนังเรื่อง
The Last 10 Years สุดท้ายและตลอดไปค่ะ
ค่ะ ก็เป็นหนังที่น่าจะเรียกน้ำตาให้คนดูได้นะคะ ก็เป็นหนังที่ทำรายได้ให้
ที่ประเทศญี่ปุ่นได้มากที่สุด
ใช่
มากมากมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะพระเอกแล้วก็นางเอกหล่อแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญที่สำคัญที่สุดเลยคือเพลงประกอบหนังเรื่องนี้นะคะ เพราะมากๆ อยากจะเชิญชวนทุกคนอย่ามาฟังเพลงนะคะ เพราะว่ามันดีมากจริงๆ ค่ะ ก็พวกเรานะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะๆนะคะ มีรอบพิเศษวันที่ 28 พฤษภานี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ฉายจริงนะคะวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะมาดูกันเยอะๆนะ
夢みたいに続く日常がいつか終わるとしても。
今や人類はこの地球を飛び出し火星。